อาไป
เริ่มหัวข้อกันเลยครับเราคุยกันเรื่อง นารูโตะ
Naruto
ผมว่าเด็ก เด็กยุคเราขึ้นมาตั้งแต่เกิด เก้าสิบ สองพัน ขึ้นมาเนี่ยว่าไม่มีใครไม่รู้จักไอ้หัวเหลืองเนี่ย
อา แน่นอนมาก
แน่นอนนารูโตะนะครับเป็นผลงานของอาจารย์ มาซาชิ คิชิโมโตะนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลงโชเนนจัมป์นะครับประเทศญี่ปุ่น
อืม
โดยโดยโครงเรื่องเดิมเนี่ยเป็นผลงาน one shot ของอาจารย์ฮิชิโมโตะนะครับที่ตีพิมพ์ให้กับสำนักพิมพ์โชเนนจัมป์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เอามาดัดแปลงใหม่เป็นเรื่องยาวนั่นเอง
โอ้
นะครับส่วนประเทศไทยนินจาคาถาโอโฮเฮเนี่ยตีพิมพ์ในการ์ตูนรายสัปดาห์บูม
นี่ อืม
นั่นเองแล้วก็ จัดจำหน่ายโดย เนส
อา
หรือ Nation นั่นเองนะครับผมการ์ตูนทั้งหมดเจ็ดสิบสองเล่ม
เนชั่น เนชั่น
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อ่าแอนิเมชันช่วงแรกอยู่กับ Rose Video
มีเดีย อา
แล้วก็ทำเป็นพวกแผ่นแล้วก็
โอ้ โอ้มาก่อนนะเนี่ย
ฉายจริงๆฉายครั้งแรกฉายช่องห้าตอนเย็นแล้วตอนนั้นถูกเปลี่ยนมาเป็นช่อง ไอ ที วี หรือไทย พี บี เอส เนี่ย
อ๋อ
ช่วงเป็นรายการ
อา
คุณดูรู้จัก
การ์ตูนขับ
ไอทีวีไหม
คนดูรู้จัก
คุณรู้จัก ไอที
<chuckles>
วีไหม
คุณรู้จัก ไอทีวีหรือเปล่า?
อุ๊ยเจ็บปวด ใครรู้จักไอทีวี
อืม
ก็ไม่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ใช่
<chuckles>
แล้วก็ถูกถูกย้ายมาเป็น
อืม
ไอ ที วี เป็นรายการการ์ตูนขับ ใช่ป่าวะ
อืม
อ๋อใช่เหรอ
ไอที วีการ์ตูนขับ
ไอทีวี ไอไอทีวีใช่การ์ตูนคลับเหรอ?
ใช่เหรอไอไอทีเป็นการ์ตูนขับเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย
ไอทีวีการ์ตูนขับเอ้ยใช่ป่าวะ
เบสเบส ไม่ใช่นะ
มารวมกันที่ ไอ ที วี การ์ตูนขับ
อืมไม่นะ
เพลงนี้ป่าวะ
ไม่น่านะ
เออใช่เหรอ
การ์ตูนคลับมันน่าจะของช่อง เจ็ด เปล่า?
ไม่การ์ตูนขับเป็นแต่ก่อนมันมี
เออ ไม่ใช่นี่มันดิสนีย์นี่หว่า
มันมีการ์ตูนขับที่พี่นัทกับน้องนบอะไปทำอยู่ที่ไทยพีอ่าไอทีวีตัวนั้นก็จะมีฉายชาแมนคิงวันพีซนารูโตะ
อาๆ อ๋อ ก่อนก่อนจะมีช่องเฉพาะของตัวเอง
พวกนี้
น่าจะใช่ ถ้าอย่างงั้น
เหมือนตอนนั้นมีมีแล้วแต่ฉายเป็นอีกอ่าทาง
ฉายแถม
ทีวีดาวเทียม
อา ๆเออช่อง
ไม่รู้นะ
ช่องตัวเองเป็นดาวเทียม
ไม่ไม่รู้
ช่องตัวเองเป็นดาวเทียม ถ้าอย่างงั้นก็อาจจะใช่ก็แบบแยกมาเพื่อทำช่องธรรมดา
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น แล้ว อ่า
อา
แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยลงการ์ตูนเน็ตเวิร์กเอ๊ะใช่ป่ะวะ
อืม ใช่
ไม่แน่ใจว่าต่างประเทศลง Network หรือเปล่า
อา เน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์ก
อ๋อ
เคยเห็นอยู่ Cartoon Network
โอเคก็มา มาลงอีกทีดาวเทียมก็คือแก๊งการ์ตูนนั่นเอง
อา กลับมาถึงยุคที่เราสักที
ทีมภาคเป็นทีมภาคโรสครับปัจจุบัน อ่านารูโตะ ก็จะ ถูกซื้อลิขสิทธิ์แล้วไปภาคก็จะเปลี่ยนทีมภาคไปอีกทีมหนึ่งตอนนี้ฉายถึงตำนานวายุสลาตัน
อืม
นะครับใคร
ตอนที่เท่าไรไปแล้ว
ใครอยากดูก็ไปดูกันได้ในแอปพลิเคชันต่างๆอ่าทางเว็บการ์ตูนคลับ
อือฮึ อือฮึ
Netflix ก็มีแล้วก็ตามสตรีมมิ่งต่างๆแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนลิขสิทธิ์กันนะครับผม
ใช่แต่ Netflix รู้สึกช้า ใช่
อ่ะ
นี่สำคัญ
มาถึงหัวมาถึงคำถามแรกที่จะถามทุกๆคน
ทุกคน
คนรู้จักนารูโตะครั้งแรกผ่านสื่อไหน อ่ะเริ่มจากคุณ
อืม
อ่ะเรียงตามอายุครับ
เรียงตามอายุ ซวยแล้ว
เนี่ยมันเรียงพอดีเลยไง มันเรียงพอดีเลย
<laughs> อา ๆ ๆ ๆ เรียงตัวแรกเลยก็ฉันนี่หว่า ให้ตายสิ <chuckles> โอเค สำหรับผมก็คงจะไม่พ้นบูมนั่นแหละ ตามที่ว่ากันนะครับ ก็อาจจะแบบ มีเพื่อนในห้องเนี่ยแหละสักคนเนี่ยซื้อมาแล้วเราก็ไปอ่าน เฮ้ย เราก็ติด เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อรวมเล่ม ซึ่งตอนนั้นก็เล่มเท่าไรอะ สามสิบห้า สี่สิบ
สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท
เออ
ห้าบาทพี่
สตาร์ทเมื่อก่อน สามสิบห้าบาท
เฮ้ย ๆ ๆ เดี๋ยว สามสิบ เว้ย <laughs> ถ้าใครทันสามสิบ
หรอไม่
นี่เล่มแรก ๆ นะ ถ้าจำไม่ผิด
เล่มเล่มช่วงแรกๆสามสิบ
ใช่ สามสิบ ก่อนเลย โอ้โฮ ถ้าใครทันยุค สามสิบ นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <chuckles>
เฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกนารูโตะตีพิมพ์ช่วง ปีสองลงบูมอ่ะไม่แน่ใจว่าสองพันหนึ่งหรือเปล่าอนิเมะมาฉายอนิเมะฉายปีสองพันสองตอนนี้ครบยี่สิบปีแล้ว
นั่นประมาณนั้นน่ะ ช่วง อา
แต่ฉายไทยอ่ะสองพันสี่
อ๋อ โอเคๆ
ประมาณนั้น
นั่นแหละ ๆ ก็ประมาณปัด ช่วง ช่วง ม.ต้น น่ะ <chuckles>
มอต้นของพี่ประถมผมอ่ะ
อา อ้าว โอ้โฮ เจ็บปวด
มีทางบ้านบอกว่าโตมากับนินจาฮาโตริด้วย
อย่าไปสนใจคอมเมนต์อย่าไปสนใจคอมเมนต์มันพี่ไอ้หลุยไอ้หลุย
โอ้โฮ <laughs> ไอ้หลุย
อย่าไปให้ค่า
เราเราพยายามไม่มองข้ามไงเราแบบให้ความสำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นหลุยก็ตาม
อา
อ่า
ใช่
ก็ให้ความ
เอาเอาเอาขึ้นไลน์ขึ้นไลน์อ่ะ
ๆ ๆ ทุกคน ทุกคนพิมพ์กันมา พิมพ์กันมา พิมพ์กันมา
โทรมากับนินจาฮาโตริครับ
<chuckles>
เออ
อัน อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นเลยยุคกูไปด้วยนะ
เออ
ถ้าอย่างงั้นน่ะ
เออ
<chuckles>
อ่ะ
แต่ก็ทันกันหมดนะอา
พี่รู้จักจากจากบูมใช่ไหมพี่
ใช่ ๆ ๆ
ก็คือรู้จักจากอ่า
อ่าสื่อหนังสือการ์ตูน Manga อืม
หนังสือการ์ตูน เออ
อา ๆของมอสสิ
พี่มอสครับพี่มอส
ก็จริงรู้จักครั้งแรกอ่ะจากหนังสือการ์ตูนนินจาโอโหเฮนั่นแหละ
อา
เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่อ่านน่ะ คือเพื่อนแบบเฮ้ยมึงอ่านสนุก แต่เราเป็นคนไม่ชอบอ่าน เราเป็นคนไทยส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบการอ่าน
อา <chuckles> ท้ายสุด
<chuckles>
<laughs>
แล้วไม่อ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปประมาณสองปี
เจ็บปวด
จนทำออกมาเป็นแผ่นซีดี
อา
และไปแล้วก็ญาติอ่ะไปซื้อมาดู
อา
ซึ่งตอนที่ซื้อมาเป็นเอ่อตอนสอบจูนินและจูนินรอบแรก
ญาติซื้อมาดู
ดูไปแบบ
อ๋อ
เฮ้ยสนุกว่ะ มันคือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็คือไปไล่ซื้อทุกเดือนเดือนละแผ่น
อืม
มันจะออกเดือนละแผ่นตอนนั้นอ่ะ ก็คือไปจับจอง
อาใช่ ยุคนั้นประมาณนั้น
ไปจับจองที่หน้าร้านขายซีดีเลย
ใช้คำว่าจับจอง
เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้มีเคเบิลอะไรใดๆ ฟรีทีวี
<laughs>
นั่นคือครั้งแรก นั่นคือครั้งแรกที่ดูจริงจัง
แต่ด้วยความ อืม
อืมเมืองครับเมืองบูริโน
เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะว่า ว่าผมรู้จักผ่านเพื่อนที่แบบว่าเอามาอ่าน หรือ เอ่อ เมื่อก่อนเคยไหมบอกว่ามันจะมีร้านเช่าการ์ตูนอะ แล้ว
อืม
อา
บอกว่า เอ่อ มันจะนับราคาจาก อ่า เล่มละเท่าไรนะ สมมุติว่า
เอ่อ สามสามสิบห้าบาทสามสิบห้า
การ์ตูนเล่มละครับ
บาท อ่าสี่บาท
เอาเลขเลขตัวหน้า เลขตัวหน้าก็คือราคาเช่า
เลขตัวหน้าใช่สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้า บาท ประมาณ
อือฮึ
ใช่ก็คือ
นี้
อะ ก็คือเริ่ม
ใช่ ๆ
เราเริ่มเห็นจาก เฮ้ย เรื่องอะไรวะ เรื่องนี้ naruto ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นหยิบมาอ่าน หรือว่าเราเห็นผ่าน ๆ แล้วมารู้จักกับเพื่อนอีกทีหนึ่ง
อืม
จำไม่ได้ ก็คือ
อือฮึ
ถ้าตอบคือรู้จักผ่านการ์ตูน อา Manga
อา ซึ่งน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่แหละ ถ้าอย่างงั้น เพราะ Manga มันมาก่อนเมะเสียเยอะ
อืม
นานอยู่เป็นปี ต้องพูดอย่างงี้เลย
อืม
อยากรู้จังเลยว่าคนที่แบบว่าตามแบบตามตั้งแต่ยังไม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาตามจากนักเขียนไหมเพราะบางคนอ่ะตามจากผลงานนักเขียน
อา
อ๋อ
นะเออเขาต้องรู้ลึ
อา เ
ไม่ เ
กมากๆเลยนะ
ป็นไปได้
ขาเขาตาม ถ้าคนตามนั้นคือจะตามจากบูมพี่
อ๋อ
ตามจากบูมเลย
อาใช่ๆ
เพราะตอนนั้นคน คนไทยก็น่าจะเด็กไทยอ่ะน่าจะตามจากบูม
ถ้า ยุค ด้วยยุคนั้นคิดว่าเด็ก ๆ เนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้สนใจด้วยว่าใครเป็นคนเขียน
อืม
<chuckles> นึกออกไหม
อืม
เราอ่านแล้วสนุก เราก็โอเค ตอนนั้นพี่ จริง ๆ พี่ก็ไม่รู้เลยว่าใครเขียน พี่ไม่ได้สนใจเลยยุคนั้น คืออ่านอย่างเดียวจริง ๆ เพราะว่ามันสนุก
อืม
อืม
เออ เช่นกัน
อืมเป็นอย่างงั้นกับทุกคนแหละ
เดี๋ยวเป็นของผมบ้างนะ ของผมบ้างนะว่าผมรู้จักจากไหน
อืม
ผมจะยาวหน่อย
<clears throat> ว่ามา ได้เลยยอด
มันเป็นการ์ตูนที่ผูกพันกับผมมาก
นี
อืม่
อ่ะมันมัน
ใช้เวลาเล่ามันหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ใจเย็น
<laughs>
เอ่อ ของผมเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ว่าตอนนั้นไปทัศนศึกษา
โอ้โฮ
แล้วคุณเคยเห็นไหมว่าบน บนรถทัศนศึกษาเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เขาเช่า เอ่อ รถบัสมาใช่ไหม แล้วเขาจะเพ้นลายการ์ตูนเว้ย
อือ
เออ
อา
แล้วด้วยความที่ว่าแบบ ไปถามเพื่อนเว้ยแบบ
โอ้
เอ้ย ไอตัวละครที่หน้ามันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนแมวเนี่ย
<chuckles> อา
ที่อยู่บน ที่เป็นสติกเกอร์แล้วอยู่บนรถเนี่ย
โอ้โฮ
มันคือ มันคืออะไรวะ เพื่อนบอกว่า อ๋อ เหี้ย มันเป็นเกมนินจาเพย์หนึ่ง เหี้ยโคตรมันเลย เกมต่อสู้นี่เนี่ยมีตัวนึงใช้นิ้วจิ้มตูด
<chuckles>
กูว่ามันคือเรื่อง
หือ
<chuckles>
อะไรวะ มัน ตอนนั้นก็แบบเพื่อนก็ไม่รู้ไว้ว่ามันคืออะไรเว้
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ย
ขอ ขอแทรกนิด เป็น
อืม
ยากมากเลยนะที่คนจะสนใจว่าไอ้ลายบนรถเนี่ยมันคืออะไรอะ
ก็
<chuckles> อันนี้หายากจริง
ด้วยความที่ผม ผมเป็นผมอย่างเงี้ย ผมถาม เอ้ยไอเนี่ย
เออ จริง ๆ ๆ
มันมันตัวอะไรวะ แบบเพื่อนถาม เฮ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย ทำท่าแบบประหลาดประหลาดหน่อยว่า อ๋อ นี่ มันเป็นเกมเนี่ย
<chuckles>
มันเป็นเกมเว้ย มันเกม
เกมมาก่อนด้วย
ตอนนั้นเพื่อนไม่รู้ว่ามันมีอนิเมะเว้ย เพื่อนมันเสพเกมมาก่อนบอก
อา
เนี่ยเป็นเกมเนี่ย มี มีตัวเนี่ย ปิดผ้าปิดปาก จิ้มตูด นิ้วจิ้มตูด
ผ้าปิดปากจิ้งจก
นิ้วจิ้มตูด ตอนนั้นก็บอก อ๋อ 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 ก็ยังไม่รู้เว้ยว่ามันคืออะไร
<chuckles>
จนกระทั่งช่องห้า รายการบ้านการ์ตูน
อืม
<chuckles> ช่องห้า ตอนฉายตอนนั้นก็จะมีเกาเรนเจอร์ เกาไวก้า แล้วก็จะมีนารูโตะ วันศุกร์
ช่วงเดียวกันพอดี อา
ใช่ มาดูเว้ย อ๋อ เนี่ยเหรอ นารูโตะ อ๋อ ชื่อนารูโตะนะ
<chuckles>
เออ เขาก็ลองลองกลับบ้านกลับบ้านทุกเย็นก็มาดูอ๋อมันอ๋อการ์ตูนแบบนินจานะนินจาทำไมนินจามันทันสมัยยังวะ
ยาวแล้ว <laughs>
อืม
ตอนนั้นก็บอกอ๋อนินจาแต่งตัวเงี้ยเอออ๋ออ๋อพอต่อมาเรื่อยๆก็แบบตามเล่น
เออว่ะ เออว่ะ
roleplay กับเพื่อนตอนภาค
<chuckles>
ยิ่งยิ่งตอนภาคไอ้นั่นน่ะสอบจูนินน่ะไอ้ตัวละครเยอะเว้ยได้เล่น
อา ๆ
roleplay เพื่อนแบบเพื่อนเพื่อนแบบกูจองซาสึเกะจอง
อื อ ๆ ๆ
โอ้โฮ
นี่ไปจองจองแม่งเหลือนารูโตะเว้ยกูกูกูไม่เอานะกูไม่จอง
<chuckles>
ตอนนั้นกูเลยไปจองชิกามารุ
โอ้โฮ
ซึ่งตอนนั้นชิกามารุยังยังไม่โดดเด่นยังไม่โดดเด่นอะไรเลยเว้ยก็เลยแบบมันเหลือมันเป็นตัวเศษ
ใช้ ใช้เงาเลย ใช่ๆ <laughs>
ก็เลยเอาชิกามารุก็ได้วะก็เลยไปถามเพื่อนว่าชิกาจะเล่น roleplay ไงชิกามารุมันใช้คาถาอะไรวะยังดูไม่ถึง
อืม โอเคๆ
เออแต่เพื่อนมันเพื่อนข้างบ้านอ่ะมันซีดีมันถึงแล้ว
อา
อืมก็เลยจากนั้นมาก็แบบเอ้ยไม่ตามแล้วตามซื้อการ์ตูนดีกว่าซื้อเล่มแรกคือเล่มยี่สิบสี่สู้กับคิมิมาโร่
โอ้โฮ
โอ้จำได้เลยเนี่ย
อืม
โอ้โฮ ที่จำได้เลยด้วย
พออ่านพออ่านปุ๊บแบบโอ้เนี่ยเหรอวะการต่อสู้แบบท้ายเล่มแบบเหมือนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นจะจบซาก้าเด็กอ๋อโหเชี่ยสู้แบบลายเส้น
อ๋อ ใช่ๆ ช่วง ช่วงจบจูนินพอดี
ลาย เออลายเส้นแบบโอ้โหแม่งสู้โคตรมันตอนนั้นอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนชอบวาดรูปลอกแม่งเลย
เออ <laughs>
เออนารูโตะเป็นเป็นหนึ่งการ์ตูนที่ผมแบบว่าเป็น reference ในการทำงานของผมในการลอกเส้นหรือว่าการออกออกท่าทางเนี่ยอ่าประมาณนี้
อืม สิ่งลอกลาย
ก็คือเอางี้มันจะแปลกจากคนอื่นก็คือว่ารู้จักนารูโตะครั้งแรกผ่านสติกเกอร์ติดรถ
อืม
อืม
<laughs> เฮ้ยอันนี้
เออ
อันนี้อันนี้หาได้ยาก
ก็ก็ถือว่าเป็นสื่อโฆษณาไง
ใช่
อืมอืมอืม
สติกเกอร์สติกเกอร์ปลอมเลยพี่สติกเกอร์อะไรก็ไม่รู้
ๆแล้ว <laughs> แล้วมันหาได้ยากนะจะเจอแบบนั้นเนี่ย
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันยังตอนนั้นมันยังไม่ดังเว้ยแล้วกูก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่เอามาติดรถเนี่ยติดรถบัสที่เราไปทัศนศึกษาเนี่ยอ่ะแสดงว่ามึงอ่านบูมมึงรู้หรือว่ามึงก็ติดมั่วๆไปแค่นั้นแหละ
เออ ส่วนใหญ่ก็น่าจะติดมั่ว ๆ <laughs>
อืม โอเค
อา มา
ดูคอมเมนต์
<laughs>
แต่ก่อนอ่านประมาณเล่มยี่สิบ
ออก
ร้านเช่าไปดึงรายสัปดาห์มาเย็บรวมเล่มไม่อ่านโอ้โห
ออกประมาณยี่สิบ โอ้โฮ โคตรโหดอันนี้
โอ้
อันนี้จริง ๆ มี มี มีอยู่บางร้านที่เคยเห็น
มีด้วยเหรอ อืม
ก็
อ่านให้แล้วนะห
อ๋อร้านร้าน
ร้านล่าง
ลุยอ่านให้แล้วนะ
รู้จักเลย
ผมไม่มี
เคย เคยเจอ เคยเจอแบบที่มันไปเอาแบบไอ้พวกซีคิดอะไรมาแยก แยก แยกเรื่อง ปึ๊บ ๆแล้วก็มัดรวมเฉพาะเรื่อง
เหรอ ไม่ ของผมร้านผมไม่มีร้านผมคือเป็นเป็นบูมบูมก็บูมซีคิดก็ซีคิด
กลายเป็นเล่มใหญ่ อา
อืมบูมซีคิดเคเคซีวิกลี่
อา ใช่ ช่วงยุคนั้นนี่ใช่เลย
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูจะพูดว่า เค วาย Weekly
ไปอีกเรื่องเลย
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> เควาย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ว่ะ เค วาย ก็มาว่ะ เชี่ย
อ่ะ
อืม